สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาปั่นจักรยานไฟฟ้านะคะ ส่วนตัวใช้ FIIDO C หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เราจะปั่นกันประมาณ สามสิบแปด ไมล์นะคะ ไปกับ นี่เราจะพาไปกินข้าวกันนะคะ เราก็เริ่มจากออกจากบ้านประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ เราออกจากเมรีพอร์ตฟ้ามืดมากเลยนะคะ แต่เราเรา plan กันไว้แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนแผนนะคะ เพราะเราจะไปทานข้าวกันนะคะ เราก็ใช้เส้นทางเดิมนะคะ ตัดผ่านสนามกอล์ฟ ที่เมรีพอร์ตเหมือนเดิมนะคะ ชอบที่สุดนะคะ ตอนปั่นจักรยานอะ ชอบคือตอนการใส่เกียร์นะคะ อันนี้ก็คือแบบทางเรียบๆอย่างนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเกียร์ไปที่เกียร์ห้านะคะ มันก็จะปั่นสบายค่ะ แต่ถ้าเราขึ้นเนินหน่อยๆเราก็ค่อยเปลี่ยนเกียร์ลง ชอบตอนการเล่นเกียร์นี่แหละค่ะ ของข้อดีของจักรยานนะคะ ผ่านฟาร์มนี้อีกแล้วนะคะ แต่เหมือนว่าน้องวัวจะเข้าฟาร์มไปแล้ว เหลือแต่แกะ เออน่าเขาน่าจะเอาวัวเข้าฟาร์มไปแล้วนะคะ เราก็ขับผ่านอลองบีเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้ก็คือฟ้าครึ้มเนาะ ก็เลยคนก็เลยไม่ไม่เยอะเหมือน <laughs> บังกะโลเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะ ดูสิ ฝั่งนู้นภูเขาแดดออกนะคะ แต่ฝั่งเราฟ้ามืดนะคะ เฮ้อ
Got a young one there, so.
At the site นะคะ หมู่บ้าน เป็นเหมือนฟาร์มมากกว่านะคะ เพราะไม่มีหมู่บ้านเลย <laughs> เหมือนเป็นเจ้าของเจ้าของเดียวนะคะ เพราะว่าเหมือนฟาร์มใหญ่มากเลยนะคะ เหมือนแบบ สถานที่รกร้างอ่ะ เหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะ เวลาปั่นขึ้นเนินชอบมากเลย ชอบเวลาเปลี่ยนเกียร์ตัวเนี้ย <laughs> แล้วมันจะปั่นง่ายมากเลยนะ ดูสิ ความเร็วขึ้นแล้วฟึบๆเลย เราใช้เกียร์ห้านะคะ ลงเนินดูความเร็ว อันนี้ แบบแทบไม่แต่ปั่นนิดๆอ่ะ ความความเร็วคือเร็วมากนะคะ โอ้ เราลงเนิน วู้ <laughs> โอ้ คือเร็วมากนะ ขนาดโหมด eco นะคะ ยี่สิบสองจ้า โอ้ อันนี้เราก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเริ่มจะเป็นแบบปกติแล้วก็เปลี่ยนเกียร์จ้ะ ชอบตอนที่เปลี่ยนเกียร์นี่แหละ สนุกมาก เราก็จะผ่านนี่นะคะ โอ้ น่าอยู่มาก North Lake Country Park นะคะ We turn it up this way นะคะ ไปโอ้ย แรงมากนะคะ เวลาเริ่มต้นจะใช้ตัว speed ตัวเนี้ย รวมขึ้นไปที่ สิบสอง สิบสาม เลยนะคะ speed นิดเดียวเองอะ ไปค่ะปั่นต่อจ้า เนี่ยคือข้อดีที่เราใช้จักรยานไฟฟ้านะคะ ในการปั่น ตอนนี้ประมาณ สิบสาม ไมล์นะคะ ก็หนึ่งชั่วโมงนะคะ คุณสามีหนักร้อยกิโลนะคะ ก็แบตเตอรี่ลงไปแล้วหนึ่งก้อนนะคะ ส่วนตัวยังเต็มอยู่นะคะ แบตเตอรี่ก็น่าจะเป็นที่น้ำหนักตัวด้วยนะคะ มันก็มีส่วนนะคะทำให้แบตเตอรี่ลดเร็วหรือลดช้านะคะสวยมากเลยนะคะ โบสถ์นี้ตั้งอยู่แบบข้างถนนน่ะ โอเค let's go. ทุ่งข้าวสาลีบรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้ขนาดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ โอ้สิบหกไมล์นะคะ ตีไปสิบหกไมล์แบตเตอรี่ลดไปแล้วนะคะ หนึ่งก้อนนะคะ อู้อู้กลิ่นขี้เกย นึกว่าอยู่ตามบ้านนอกแถวบ้านเราเลยอะกลิ่นขี้กุยแรงมาก เมียนกูเมียนกระใบ <laughs> แล้วกลิ่นไอมันได้จริงๆเด้อว้าอู้ Look. Oh, a lot of over there. They're like a must be from farmer or just wow look. Wow look. Ooh, got a lot. สิ่งหนึ่งตั้งแต่เราซื้อจักรยานไฟฟ้ามานะ เราได้ใช้เวลาด้วยกัน โอ้โรแมนติกมาก <laughs> ใช่ไหม ใช่ ใช่สิ <laughs> ไม่โรแมนติกกับฉันเลยแต่บ้านี่เออ Welcome to Newton หมู่บ้านน่าอยู่มาก ใหญ่โตโออานี่คือโบสถ์เล็กๆนะคะ ใกล้ๆผับนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงเวลาผับเปิดนะคะ เพราะผับเปิดห้าโมงครึ่ง เราก็จะจอดชมโบสถ์นิดนึงนะคะ เราเคยจะขับผ่านนะคะ John Church นะคะ โอ้ยทางเข้า ชอบมากเลยเวลาเขาแบบอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสลักใหญ่ๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะมีอายุเกินร้อยปีนะคะ จะเป็นแบบเก่าแก่นะคะ อันนี้ก็คือโบสถ์นะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ว้าว เงียบสงบมากเลย ขาออกมาเราปิดให้เขาคืนด้วยนะคะ เนี่ยชอบตรงที่ เราต้องหมุนอย่างเงี้ย แล้วก็จะล็อกอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ไม่ไม่เคยเห็นนะ เพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจสมัยโบราณที่ไขได้นะคะ <laughs> มีอะไรแปลกๆเซอร์ไพรส์ตลอดนะคะ สวยค่ะ ส่วนหนึ่งที่อังกฤษที่ชอบมากนะคะ ตู้ไปรษณีย์มีทุกที่นะคะ แล้วก็จะให้ดูอะไรนะคะ เนี่ยชอบในความ create เขานะคะ เขาเปลี่ยนจากตู้โทรศัพท์ที่เคยใช้แบบโบราณนะคะ มาเป็นแบบใส่ที่เครื่องปั๊มหัวใจนะคะ ไว้อะคือแบบดีมากมีทุกหมู่บ้านเลยนะคะ เป็นไอเดียที่ดีสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงผับแล้วเนาะเราก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ สิบแปดจุดสี่ไมล์นะคะ สิบเอ็ดไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ เราใช้โหมด eco มาตลอดทางนะคะ คือถือว่าดีมากนะคะอ๋อสวยมากเลย The China Country นะคะ Country Inn นะคะ แล้วช่วงนี้เนาะเขาตกแต่งเหมือนเป็นเพราะซัมเมอร์เนาะ ว้าว สวยอะ Pinot please. Yeah.
I'll put it on the back, is it?
Yeah, can do. บรรยากาศรอบๆผับอะดีมากนะคะ ปั่นมาเหนื่อยๆนะคะก็ต้องได้อะไรเย็นๆโชคดีค่ะ
Uh, and can I have Plowman's lunch? Plowman's
โอ้ nice.
She wants that greaseless chicken.
เราสั่ง starter เป็น scallop นะคะ กับ mushroom cream
Uh, garlic.
อืม อร่อยมาก Very creamy,
Garlic.
not salty but smell very หอมกระเทียมมาก ๆ อร่อยมากเลยอะ ขออีกคำ อืม อร่อยสุดๆอะ
Huh?
อร่อยมากๆ scallop มาก
You like garlic as well?
อืม The very very go together with the bread.
อืม มันก็หอยเรื่องๆ อืม สดเด้งดึงมาก หอยเขา What do you think about scallop?
No.
อืม very fresh นะ อืม อร่อยอ่ะ มันอร่อยแล้ว อร่อยจริงๆนะ อร่อย อร่อยจนอยากเลียชามอ่ะ เคยกินเอ่อ garlic mushroom มาก็เยอะนะ แต่ที่นี่คือ อยากให้อยากแบบว่า อยากจะบอก the best อร่อยจริงๆนะ อืม โอ้ นี่เราสั่งกันนะคะ What you order?
Ploughman's lunch.
Promise Run.
Lunch.
อู้ลูกกูดอะมาเป็นเอ่อไว้เป็นเขียงเลยนะคะ เสิร์ฟมากับเขียง คือเลิศมาก ส่วนตัวสั่ง เอ่ออกไก่ พันเบคอนนะคะ แล้วก็โปะหน้าด้วย เอ่อ ราสเบอร์รี่แจม ค่ะ
Chili jam.
อ๋อโอ้ chili jam ไม่ใช่
Chili.
raspberry jam chili jam อยากจะบอกเลย cheese board แอปเปิลกับแอปเปิลกับชีสอะ เข้ากันมากๆ อือหือ อยากจะบอกต้อง เคี้ยวช้าๆนะคะ เคี้ยวแบบ มันจะละมุนกลมกล่อมเข้ากันไปเองแบบต้องใช้เวลาแบบให้มันอยู่ในปากละลายเข้าไป ทุกครั้งที่เราจอดที่ผับนะคะ เราก็จะเอาแบตเตอรี่ออกนะคะ แล้วก็ก่อนเราจะปั่นไปคืนเราก็เอามาใส่คืนนี้นะคะ เพื่อกันคนขโมยเนาะเพราะว่าแบตเตอรี่อะ แพงราคาราคาแพงมากนะคะก้อนเนี้ยประมาณสามร้อยสามร้อยปอนด์ก็ตกที่หมื่นสองหมื่นสามนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็นั่งดื่ม ไวน์ให้หมดแก้วเนาะแล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้ก็ฝนโปรยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ เนี่ยพวกถ้าเราขับ countryside นะคะเขากำลังเลิกงานอะฟาร์มกำลังเลิกงานก็จะต้องระวังพวกรถไถรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวรถอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะ ขากลับเราจะใช้ โหมด normal นะ เพื่อจะได้เร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนฝนจะตกแล้วอะค่ะ โอเคแล้วเลยดีกว่า ไปค่ะ เราจะมาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ตอนเรามานะคะ เราใช้เวลาชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ ขากลับเราจะปั่นเร็วมากนะคะ เพราะว่าฝนโปรย ชอบหมู่บ้านเนี้ย ดูยิ่งใหญ่อลังเราปั่นกลับอ่ะ ค่อนข้าง จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะลมตีหน้าแล้วก็ ฝนกระแทกหน้านะคะ ก็จะแบบว่าเหมือนว่าเราปั่นโต้ลมอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะใช้แรงนิดนึง แล้วเรากินอินมาอิ่มๆหนักๆเต็มที่เลยอ่ะ มันเหมือนจะออกมาคืนนะคะ เนี่ยเหตุผลที่ไม่ควรสั่งอะไรเยอะๆอ่ะ แล้วเชิญสั่ง starter มาทำไมก่อนวันนี้ โอ้เต็ม max เวอร์ค่ะ สู้ชีวิตชีวิตสู้กลับอีกแล้ววันนี้ สายฝนโปรยปลายพี่บ่าวฉันถีบงิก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  <laughs> ถีบว่าเป็นเอาตายมากเลยนะดูดิ กลัว กลัวไม่ทันฝนนะคะกลัวฝนจะแรงกว่านี้นะคะ โชคดีที่เราเพิ่งมาเพราะฝนถนนเปียกหมดเลย โอ้ทำไมขากลับมันมีแต่เนิน โอ้ ปั่นแบบ เจ็บตูดมากเลยมีแต่เนินอะโอ้ God พระเจ้า ช่วยฉันด้วย ฉันเหมือนจะสำรอก เราใช้เวลาปั่นแค่สิบสี่สิบนาทีนะคะ เรามาถึงโมโบรแล้วนะคะ ค่อนข้างเร็วนะคะ ขากลับเพราะเราใช้โหมด normal นะคะ ไม่เหมือนตอนไปเราชิลเนาะเราก็ใช้ eco นะคะ ตรงนี้คือวิวโปรดเลยนะคะ สวยค่ะชอบ ต้องดูรถดีๆนะเออบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ดูสิคะ น้ำลงไปเยอะมากวันนี้ที่ชายหาดปั่นเข้าเขตอลองบีคืนแล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแมรี่พอร์ตเราแล้ว สู้ๆอึบๆอีกคือใจเดียวเองค่ะ ตอนขาไปน้องงัวไม่อยู่นะขากลับงัวอยู่น้องงัวออกมาแล้วน้องงัวออกมากินหญ้า นี่ก็คือแบบแบตเตอรี่มันใกล้จะหมดนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าคุณสามีตัวใหญ่ก็จะกินก็จะใช้แบตค่อนข้างเยอะกว่าเราเนาะก็เลยต้องเปลี่ยนแบตกับเรานะคะ แบตสามารถใช้ด้วยกันได้ทุกคันนะเราก็ปั่นมาถึงเมริพอร์ตแล้วนะคะ Welcome to Maryport นะคะ จะถึงบ้านแล้วค่ะ รู้สึกเหมือนไม่ไหวแล้วค่ะ ก้นฉัน แบตเหลือสองก้อนนะคะ ไปกลับ เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็จบภารกิจค่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ ส่วนใครรู้วิธีป้องกันไม่ให้เจ็บก้นนะคะ ก็ ฝากบอกด้วยนะคะ ฝากฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะคะทำยังไงไม่ให้เจ็บก้นวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ